สบายดีพี่น้องหมดทุกคู่ทุกคน น้องบอลน้องลุงก็ไปรับมาแต่โรงเรียนแล้วเรียบร้อยคิดอยากมาแตงโมพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง
ซื้อแตงโมมากิน
อยากกินหมกแตงโม
เอาก็เอาให้มันกินตี
จูงแม่มาก่อนบอกมากินได้จูงแม่มา
เอ อ เออจูงแม่มาก่อนบ่
อืม อืมนั่งลงลูก เฮ้ยดีใจดีใจโอ้ยสาวอ้นซื้อแตงโมมาอีกนี่อ่ะลูกอ่ะ
กินกินลูก
อืมโอ้ยอยากเสียบอยากเสียบ
โอ้ย
อืมอืม นี่เสียบเสียบอืม กินลูกวัน กิน
บ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องก็ยากลูกลูกก็สอแหน่แล้วก็ เมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานเมี้ยนห้องแหน่
เอาคืออันนั้น คือจ่อแท้คือบ่ถอยออกอีก
เออจังว่าก็ว่าอยู่อ้นแต่มันเป็นคนอะไรลูกเฮาน่ะ
บ่ เออถอยออกในจังนั่งนี่เดี๋ยวมันก็สำบายแล้วว่ะลูกเอ้ยอันเด
ฮะ เออ
อืม
เสื้อแม่บอกหลายเทื่อเลย
เปื้อนอะไรอันนี้
บ่แม่นว่าเปื้อนแต่ทางหลังทางหน้าได้อ้นเปื้อนหมดเลยในแขนเสื้อก็เปื้อน
บ่โตเลย
ทางหน้าก็เปื้อนทางหลังก็เปื้อน
ถ้าแม่นซักมือนะพ่อแห้งนะแม่มึงนะสิถูฮะ
กูบ่ได้ง่ายอ้นแสบสามมื้อสามคืนมาจึงถูออกอะลิแต่สิไปย่องใส่แผบบ่ได้ออกได้ถูตาดตาดบ่ได้ออกต้องแส่ เฮิงๆเขาบอกอยู่เสื้อผ้าลูกเอ้ยเวลาเจ้าสิไปเกือกไปลิ่นอยู่ในเดินหญ้าค่ะ
แกเตอร์วะ เออลุงเจ้าเสือเล่านะปีที่หาแล้วลูกเอ้ย นี่ปีที่หาแล้วนี่
อือ อือ
<laughs> เสือเออลุงเจ้านะ
อือ
เสือตั้งแต่ปหนึ่ง
เออเสือตั้งแต่ปหนึ่งอันนี้นะ
ยังนุ่งได้เสย
ปีที่หา ขึ้นมอนี่แหละจังสิซื้อใหม่
เออ
อืม อืม
เบิ่งผิดเบิ่งเสื้อน้องลุงกับน้องบอลพี่น้องเอ้ย อย่าสกปรกหลายลูกแม่บอกหลายเทื่อแหละ อ่ะพี่น้องก็สิจมสลูกแม่กันแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กัน
เอาเพลงใส่นะคลิปเจ้าได้ไหมลูก เพลงผ่อนเสียงเพลงเลย
เสียงเพลงเด้อพี่น้องเด้อค่ะถึงมาถ่ายพูดมันก็เลยมาถ่ายอยู่พี่
เอาเพลงใส่ลูกหัวมันตัดเสียงเพลงตัวนั้นอีกลิขสิทธิ์นะ กินในเด้อตอนหนึ่ง
สบายดีพี่น้องมาสุขุทุกคน นั่นแหละ
กินลูก
มันเสียงเพลงเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้
อืมเสียบเสียบคุณแม่เสียบให้
เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังแน่อ้นก็ได้มาเฮ็ดเลยมาเฮ็ดอยู่พี่พี่น้องเด้อ
อืมก็มาเห็ดพี่ มันนองมันดังก็มาพี่เลย อยู่พี่มันผัด มันมันพอเห็ดได้อยู่นะพี่น้องมันบ่ได้อันนั้นปานใดดอกเห็ดได้อยู่
แบบอยู่พูดแบบคือว่ามันดังแฮงอีหลีมันมันก้องกับเพื่อนเฮาหรือแนวใดก็บ่เข้าใจ
อ๋อนี่อันนี้ดังแฮงตัวนี้ เอออันนี้เลยลูก อันนี้ดังแฮงแต่ว่ามันแบบแบบบ่ได้ดังตลอดดอกแบบเป็นช่วงเป็นช่วง
เออ กินกินลูก
เอาตามความจริงแหละเนาะ
แม่บอกเป็นหยังคือบ่ฟังความแม่น่ะลูก เลิกโรงเรียนแล้วได้อ้นหน้าที่นี่เลิกโรงเรียนแก้วรถเสื้อขาวบ่จำเป็นต้องนุ่ง
เดี๋ยวลิ้นไปเนี่ย
ลิ้นบัดนี้เขาบอกเลยเลยบ่เคยจื้อ
เด็กน้อยผู้ชาย เออที่ถามเบิ่งลูกเอ้ยนี่ มันบ่คือแม่ยิงเด้ออ้น
ห้องคือกันบอลเอ้ยแม่นดีๆเด้อลูกเด้อตื่นนอนมาและพับเด้อผมคือเก่า
ผมเราละตั้งงามกว่าผมนะ พอรูปหล่อ
มามากินเกลือนหมดเลย
อืม เออแม่แม่เอาให้โอ้ย
คือว่าแล้วเราก็ยังน้อยอยู่อายุเราหากับแปดปีนี่พี่น้อย
คันชื่อเป็นหน่วยสิคุ้มกว่าอ้นเนี่ย
อืมเราก็ว่า
บ่มี จังแรกตลาดแรง
อืม สองคนเขากินนี่กับมาแห้งแล้วก็เบิ่งให้เขากินเสากันเอา แนมเบิ่งให้เขากินเอาปกซิมไปคำหนึ่ง
ก็สิมาเว้าเรื่องเพราะเรื่องไพ่นะพี่น้องมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาที่อ้นเขาไปอ่านว่า ก็เว้าว่าอ้าว เขาสิมาลงไฟให้ได้แนวใดเพราะว่าซูยังติดหนี้เขาอยู่ซูยังบ่ได้จ่ายเขาหมด ตามความเป็นจริงน่ะคือเฮาน่ะบ่ได้ถอกเงินให้เขาเลยแหละ พวกไฟฟ้านี่คือต้องมาหั่นให้เฮานี่ฮู้แจ้งว่าซะจ้ะได้ใช้ไฟแจ้งหมดแล้วจึงถอกเงิน
อืม
ตามอันอันนี้ฮะแต่ว่าเพิ่นว่าเออขออันเงินน่ะไปซื้อเครื่องเครื่องก่อนเครื่องที่เพิ่นจะมาลงน่ะเป็นหม้อแบงหม้อหยังนี่แหละ
อืม
อ่ะปกติน่ะเพิ่นต้องเอามาลงให้เฮาก่อนเอานำบริษัทมาลงก่อนบริษัทไฟฟ้าน่ะ
ผู้ใดคือหูดีแต่ว่าติดหนี้ติดสิน
ก็เฮานี่แหละเว้าโอนเอ้ยเฮาเว้าว่าถอกเงินไปให้เขาน่ะแสนกว่าบาทแล้วแต่ว่าก็ยังก็ยังอยู่นำเฮาค่ะเออยังสองหมื่นกว่าบาทที่อันยังบ่ทันได้ให้เขาหมดหั้นนะยังสองหมื่นกว่าบาทเฮาเว้าว่านะแล้วเพิ่นก็เลยว่าเอ้าข้าเจ้าบ่ถอกเขาหมดเนาะให้ได้เขาสิมาลงให้แต่ก็เพิ่นก็สิมาลงให้เพิ่นเว้าทิศหน้าทิศหน้าทิศหน้าก็เว้าทิศหน้านำเพิ่น
อืม
เฮาเฮ็ดได้ซะโอนเจ้าก็ได้ยินนำกันแม่นบ่
ติดหน้าตลอด
คือคือคือเมื่อคืนนี่แหละเราเว้าทิศหน้านี่เอ้ยสิมาอันให้พวกเจ้าได้ใช้ไฟให้เจ้าก็ได้ยินนำกันแล้วว่าโทรเมื่อคืนนี่
ติดหน้าอีกแล้ว
นะแต่ทิศหน้าทิศหน้านำเพิ่นพังเบิ่งค่ะ เฮ็ดได้ไดซะ
พอแล้วบ่
ในความเป็นจริงน่ะคือเฮาบ่จำเป็นต้องไปให้เงินเพิ่นก่อนเลยแหละเพิ่นต้องให้เฮา
เอาให้อ้ายกิน แม่นนะ
ได้ใช้ไฟซะก่อนในตามความเป็นจริงนะอันนี้
ได้ใช้แล้วสว่างเรียบร้อยเบิดแล้วจังเอาเงินให้
แม่นแต่ว่าเฮาคิดว่าหนึ่งมาหนึ่งมาคนรู้จักกันสองมาก็คนฮักแพงกันเนาะเนาะ เออเฮาเออก็เลยว่าเออขอเงินไปซื้อเครื่องอันมากก็เออเฮาก็เลยเอาให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เลยให้เงินก่อนเนาะ
แต่นี่ก็ได้ตืมเสาเนาะอ้น
เออ
ได้ตืมเสานี่เพิ่นขอขึ้นอีกหมื่นนึงก็บ่เป็นหยัง แต่คันเฮาได้ใช้ไฟตืมเสาก็ตืมหมื่นหนึ่งก็จ่ายให้เพิ่นพี่น้องเลย แล้วเพิ่นว่าว่า
กินบ่อน
อาทิตย์หน้าเพิ่นสิมาลงหม้อให้เฮาเนาะก็ท่าเบิ่งพี่น้องท่าเบิ่งนำกัน
ตับ ป้าต้มตับ กับข้าว
ถ้าเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ซะ
เอาคือบ่ตอบ กินบ่ปลาตักมาให้
มันคือได้ซ่าแท้ปกติหันได้ใช้ไว้แต่เฮาก็เอาตามเพิ่นแล้วเฮ็ดได้เพิ่นเว้าอาทิตย์หน้าเฮาก็รอคอยคือกันบ่แม่นเฮาบ่รอคอย
อืม อืม
มีหยังอะน่ะ
ขี้แก๊บไว้สั่งขี้แก๊บเพิ่น
เป๋าเท่าใดน่ะ
เป่าเอ้ยข่อยสั่งเพิ่นเป่าสิบพันให้เพิ่นมาส่งให้
โอ้เอามาเอามาให้เฮาก็จักสอง
ใส่ มีอยู่บ่
บ่มีเลยได้เฮ้ย
เออปักวันแม่เก้าอยู่นี่
บ่มีเอ้ยโอนให้
บ่มี
อือน้อยอย่าว่าอีก
อ๋อนี่เงินทอนใจนะเอาโอนนะ
พอมันชอบชอบ
นม นมบักเมฆน่ะ
เอาพัน
อยากได้ได้มาให้นะกว่าเทวดา
โยนเรื่องละ ว่าแหละให้
ลงไปผู้ไหนให้หน้าอ้ายเด้อลงไปผู้เด้อ
ให้มันแบบนี้
นั่นแหละพี่น้องเรื่องไฟฟ้าก็รออีกเนาะอดเอาพี่น้องอีกทิศหน้าเพิ่นสิมาลงให้
สิ่งอะไรมาออกจากกูนำ กูบ่เห็น กูบ่อยากเห็นคือ เลิกไปแหละ
มาเบิ่งไอ้เบิ้ลพี่น้องเอาแกบมาให้น้องดู
แม่เอาค่าน้ำมันเรา
ไอ้เบิ้ลไอ้เบิ้ลไม่เฮาเด้อ
ฮะ
สองสอบอ้าย
เออมันจะคอจะคอมันมันลาบ้าแกมาให้
อืม
บ่กูมีเงินอันนั้นจะติดเลย
มึงเผาก่อนบ่อดจริงมึงบ่เบิดบ่
กินแล้วแล้วเมื่อหาอาบน้ำอาบในเด้อลูกเด้อแก้ออกเด้อเครื่องเด้อได้ยินบ่
แล้วดูเรื่องนี้
เบิ่งพี่หักบ่ให้อ้นเว้าได้อผู้เขียวยงๆอยู่พี่น้อง
ทำกูไม่ซ้อมมีแต่พักซ้อมอยู่ฮะ
เขียวจักแม่นพี่ช่างถือผู้ แต่ขี้เดียดผู้
เรียบร้อย บ่ทันเก่า
แม่บอยหักษาแหน่เสื้อผ้า
เก่าตั้งนาน
ตะกี้หติแขนมันเปื้อนว่าเออเป็นน้ำลูกนุ่งเสื้อแขนยาว พอนุ่งเสื้อแขนสั้นไปก็คือเก่าเปื้อนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อะไรมันพวกนี้
เอาเอาเก้าพัน เก้าพันนี่เอาเก็บมาให้
มันก็จะปลูกผักบ่
อยากปลูกผักบ่เอาหลายดอกเอาแกบสองศอกก็พอเอา
อ่ะขอบใจขอบใจ
โอ้ยเอ้ยเอาหาสอบเพิ่นเอามาให้อยู่อีกสามสอบ
เอาเอา
ว่าปลูกลายได้เอาไว้
เอ้ยเอ้ยยังอันนี้เขาจีนมบ่วะใช้นมอ่ะ
ได้นมในถ้วย
สองสอบเด้อได้บ่ไม่เฮาได้บ่สองสอบนะ
เออลองไปมือมือไปแล้วบ่จังซี่
เออ
นี่นมนี่
เออเออไป
นมมันคือแกะใส่ถ้วยเฮ็ดว่าเฮ็ดอะลาน
อันนี้ก็ยังสิเอาไปเผาใส่ผักอยู่เฮือนคือกันใช้บ่ผักเนี่ยใหญ่บ่
โอ้เมฆโอ้เมฆ
ใช้ผักใหญ่แล้ว
ไปไปเบิ่งคุณอยู่สวนคุณไปได้แม่ไปชมผัก
ไปเบิ่ง
ผักข่อยงามไปได้
อืม โอ้ย เอฟ ซีเห็นแล้ว
ยังกินนี่
นั่นแหละเบิ่งเฮาว่าคือเห็นแนวนั้นบ่
ถ้าสีจูดตอนนี้มันสีใหม่ก็ถึง
โอ้ยไปจะไปจูดมันเบิดเลยปิวลงตับปิว
อันนี้ล่ะ
เราไว้จูดเขาเดียวนึงจูดมันดำแล้วเขาก็ชวดชวดชมกันนะนะ
ไปจูดอยู่สวน
เออนั่นล่ะ
เออเขาเขาชวดมันแม่แล้ว
เออจูดเครื่องนึ่งนะ
บ่จะยังดูจูด
บ่ข่อยสิเผาดอกมาแรงเขาก็มาเบิ่ง
จูดแล้วเดียวนึงแล้วก็มันใหม่แล้วก็คน
เออข่อยก็สิเผาเอา พอครั้งหนึ่งเขาเอาน้ำไปโฮดมันดับเนาะ
เอาแล้วแต่ได้อนี่ค่ะเออ แล้วแต่ใจหนึ่งข้าวบ่
หาแนวดำ
เฮาก็สิมื้อหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำคือกันเบิ่งผัวเฮาอุ้มลูกอยู่แม่นบ่ฮะ
เออ เอาไปเทให้ข่อยอยู่สวนผู้ใดข่อยสิจูดอยู่สวนผู้อ้น ยกมาเด้อยกมาเด้อ
เตอร์สปิด เตอร์ปิดปิด สิตักเอาอันต้มตับนี่แหละเมื่อพี่น้องเอ้ยเมื่อเกลืออัน เออเมื่อเกลือเมื่อป้อนลูก โอนเพิ่นซื้ออัน ตับอิหยังแล้วเครื่องในไตไก่ยังมาแต่พุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ยแล้วต้มไว้มันต้มหลายโพดบัดนี้ ก็เลยว่าแบ่งเมื่อเด้อโอนสิแบ่งเมื่อพี่น้องเอ้ย เอาโต้ให้น้องบอลกิน โอนสิตักเมื่อพี่น้องทำนี่แหละ มายังบัดนี้มายัง มายังแก่ไปใช้มันน่ะ มันแก่ไปพี่น้อง ไปใช้ไปใช้ ไปใช้ ไปใช้แหละ โอ้แก่ไปแล้วอ้นไอ้ลูกเจ้านี่อย่าให้อุ้มบาดนี้พี่น้อง แก่มาฮอดนี่ละอุ้มบาดนี้ อ้นก็สิเมื่อก่อนพี่น้องเอ้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง